ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมาให้ยางนะครับ ให้ยางคือเก่านะครับ แต่ว่า ช่วงนี้ยางนะครับ เดี๋ยวผมกลับกล่องให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ช่วงนี้ยางนะครับ พี่น้องหลายๆท่านอาจจะเจอปัญหานะครับ อ่ากรีดยางแล้วนะครับ ยางมันบ่ค่อยออกนะครับนี่ ของผมพี่น้องเบิ่งนะครับ นี่สองเมตรนะครับ แถวนี้นี่นี่สองเสานะครับ ออกนิดเดียวนะครับ ผมก็สังเกตเบิ่งอยู่นะครับ สังเกตยางเบิ่งอยู่ แต่ว่าก็ นี่พี่น้องเห็นบ่สองเมตรนะครับ สังเกตยางเบิ่งอยู่นะครับ ว่าเออด้วยสาเหตุอีหยังนอนะครับ ช่วงนี้ผมใส่ปุ๋ยแล้วนะครับนี่ ช่วงบริเวณนี่ผมใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ ผมใส่ อ่าชีวภาพไป ประมาณไร่นี่ละนะครับ ผมลงไปสามกระสอบนะครับชีวภาพนะครับ ก็ลงไปสามกระสอบแล้วก็ลงยูเรียไปประมาณครึ่งสอบนะครับ ประมาณไร่หนึ่งนี่ละไร่กว่าๆนะครับ ผมทดลองเบิ่งนะครับ แต่ว่าก็ ผลการออกนะครับก็ก็ นี่พี่น้องเบิ่งนะครับ สองเมตรนะครับ อืมกรีด ปกตินะครับ แต่ว่า <coughs> ถ้าสิให้ผมสังเกตทั่ว ผมสังเกตเบิ่งอีหลีนะครับ ช่วงนี้นะครับ พี่น้อง แนมเบิ่งข้างบนนะครับ มันอาจจะเห็น อ่ายางนะครับ ยางเฮา สิเป็น ยางที่สิออกยอดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็อาจสิได้กินน้ำฝนแน่นะครับ แล้วก็ยางอาจสิ ยอดอาจสิ พุ่งนะครับ ช่วงนี้นะครับ ผมคิดว่า ผมคิดว่านะครับ อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ให้น้ำยางเฮาน้อยลงนะครับ อาจจะเป็นสาเหตุมาจาก ยางเขา ยอดออก นะครับ ว่าง่ายๆว่ายางเขา ปรุงยอด ภาษาอีสานว่าปรุงยอดนะครับ มันอาจจะเฮ็ดให้ยางน้ำยางเฮาลดหน่อยถอยลงก็ได้นะครับ เพราะว่าการถอดยอดของยางนะครับ อาจจะ ไปเกี่ยวเนื่องกับ การออกของของน้ำยางก็ได้นะครับ นี่สองสองสองเมตรสองเสานะครับได้แค่นี้เองนะครับ เพราะว่ายางถอดยอดนั่นนะครับก็อาจสิการ ลำเลียงอาหารของเขานะครับ การสะสมอาหารของเขาก็ อาหารต่างๆนะครับ ไปเลี้ยงยอดนะครับ สารอาหารต่างๆก็อาจสิลดลงในการผลิตน้ำยางนะครับ ผมผมอาจจะคิดวางสั่นนะครับ หรือพี่น้องที่คิดว่าจังไดนะครับก็ ลองคิดเบิ่งนะครับแต่ว่าที่แน่ๆนะครับยางนะครับ ช่วง <coughs> ยางได้กินน้ำฝนนะครับ อ่าอาจสิยอดยอดพุ่งได้นะครับช่วงนี้นะครับอาจจะถอดยอดนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับการออกของน้ำยางอาจจะลดหน่อยถอยลงนะครับเพราะว่า เขาอาจจะเอา สารอาหารต่างๆนะครับไปไปเลี้ยง ไปเลี้ยงยอดเขานะครับ มันก็เลยอาจจะเฮ็ดให้การผลิตน้ำยางนะครับสารอาหารต่างๆก็อาจจะลดลงนะครับการการผลิตน้ำยางนะครับของเขานะครับ ขนาดผมใส่ปุ๋ยแล้วนะครับนี่ ตรงนี้ใส่ปุ๋ยแล้วนะครับพี่น้อง คือที่ผมบอกไว้ละนะครับ ผมใส่ยัดลงไปเลยสามกระสอบนะครับประมาณไร่หนึ่งนี่แหละนะครับ ปุ๋ยชีวภาพได้แล้วนะครับใส่แล้วประมาณเกือบสองเดือนแล้วนะครับ แต่ว่าการออกก็ นี่นะครับพี่น้องเมือง สองสองเสานะครับสองมีดนะครับ แถวนี้แม่บ้านเพิ่นมากรีดให้ผมนะครับ ออกน้อยๆนะครับ แต่ว่าก็ ออกหน่อยก็กรีดคือเก่านะครับพี่น้องครับเพราะว่า มันต้องเอารายได้จากตรงนี้นำนะครับ เนาะพี่น้องก็บ่คิดว่าสิ อันนี้ ถึงบ่ออกก็ต้องกรีดนะครับ แต่ก็ยังหยดอยู่นะครับ ฝนก็ตกนะครับพี่น้องทางใดตกแน่นอนนะครับทั้ง พี่น้องทั้งบึงกาฬเพิ่นข่าวมาว่าฝนตกเกือบทุกมื้อนะครับก็ จักสิว่าจังไหนนะครับพี่น้องครับก็ต้องสู้กันไป บ่สู้จักสิเฮ็ดแนวใดนะครับนี่ พี่น้องเบิ่งสองเมตร แนมหาแทบสิบ่เห็นนะครับ ก็ออกหน่อยอีหลีนะครับในช่วงนี้นะครับ ก็แนมแนมเบิ่งแล้ว ยางยอดออกนะครับ พี่น้องก็อาจสิแนมบ่เห็นดอกเนาะ มัน คือว่าละกล้องมันก็ แนมบ่เห็นดอกนะครับ บางต้นก็เห็นชัดเจนอยู่นะครับยอดออก ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่เฮ็ดให้ยางเฮา อ่า ออกหน่อยในช่วงนี้นะครับช่วงนี้ละนะครับไผก็อาจจะเจอปัญหานะครับเพราะว่า ฝนมานะครับยางได้กินน้ำฝนนะครับ แล้วก็ อ่ามันก็อาจจะเฮ็ดให้ ยางเฮานะครับ ยอดพุ่งแล้วก็ช่วงนี้เขาอาจจะถอดยอดเขานะครับพี่น้องก็ลองสังเกตเบิ่งออกไปข้างนอกเบิ่งนะครับแล้วก็เงยขึ้นเบิ่ง ยอดยางเฮานะครับ ยางช่วงนี้สิออกยอดนะครับเพราะสาเหตุการได้กินน้ำฝนมานะครับฝน เริ่มมาเขาสะสมน้ำได้เพียงพอนะครับยอดก็สิออกนะครับ การผลิตน้ำยางก็สิลดลงนะครับ ผมเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกพี่น้องก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ มื้อนี้บ่ได้กรีดให้พี่น้องเบิ่งนะครับเพราะว่า ฝนตกนะครับฝนตกแล้วก็เฮ็ดให้ ผมคิดว่ามื้อนี้สิบ่ได้กรีดด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าก็ ก็มาให้ก็ ต้นยางมันแห้งนะครับก็เลยกรีดนะครับ ฝากพี่น้องไว้นะครับลองสังเกตเบิ่งยางเจ้าของนะครับ เป็นเพราะยางยางเฮาบ่ออกในช่วงนี้นะครับก็อาจจะเป็น สาเหตุมาจาก ยางถอดยอดนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องแค่นี้ครับ